ทำอะไรเนี่ย
นะขาเป็นอะไรปีน ปีนบ้านสุดท้าย ไม่หนีเหรอ ความเดือดร้อนที่ประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้อยู่บ้านไปทำงานแล้วกลับมาบ้านก็ถูกคนร้ายเข้าไปงัดนะก็ตกใจนะถ้าเราโดนก็คงตกใจอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงนะสำหรับ ชาวบ้านแล้วก็นี่ก็เป็นผลงานของทางฝ่ายสืบสวนของสน.โชคชัยโดยการนำของผู้กำกับเจ้นะนะครับก็ มาก็ยืนยันว่า
เอ่อเรียนเอ่อชี้แจงนะครับคือคือทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับคือสืบเนื่องจากคดีของสน.โชคชัยโดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับทรัพย์นะฮะ ลักทรัพย์ตามเคหสถานเนี่ยสูงมากนะครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการสืบสวนติดตามเรื่องคดีมาตลอดนะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็ก็มีการ คนร้ายเนี่ยในลักษณะของการกระทำความผิดในลักษณะของการเข้าบ้านแล้วก็ไปยกเซฟออกมาเลยนะฮะยกเซฟออกมาแล้วก็ไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยขณะนี้เท่าที่เจ้าตัวรับเนี่ยก็ในพื้นที่โชคชัยประมาณ สี่ถึงห้า คดีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ เท่าที่เรากำลังตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีมากกว่านั้นนะครับส่วนเซฟที่ที่เหลือเนี่ยคนร้ายเนี่ยเอาไปทิ้งนะครับไปทิ้งทิ้งน้ำนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องไปทำการงมหารายละเอียดอีกทีนึงทรัพย์สินที่ได้เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วเป็นหลักล้านนะครับหลักล้านที่ขณะนี้ทางทางผู้ต้องหาเองก็บอกว่าได้เอาบางส่วนก็เอาไปให้ภรรยาบางส่วนก็เอาไว้ใช้ใช้ใช้ส่วนตัวนะฮะส่วนใหญ่จะขายไปหมดแล้วนะครับก็จะมีแหล่งรับซื้ออยู่นะครับแล้วในส่วนรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยก็คงจะได้สืบสวนต่อไป
บ้านยังไงพี่
อ่า เป็นบ้านเล็กๆ
บ้านหลังเล็กๆตอนไม่มีคนอยู่
คนที่เอาบ้านไม่มี คนใช้ไม่มีอะไรเนี่ยบางทีก็จะไปทันทีแล้วก็ไปตรวจสอบว่ามีไม่มีไม่ไม่มีก็เข้าเลย นะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็เนี่ยพวกธรรมดาพวกธรรมดา
อืม
นะส่วนเซฟเซฟยกมาแล้วก็เอาไป
แล้วเซฟ ยกยังไงครับ
ยก
กลับบ้าน
วิธีการยกยกไง
เอาผ้ามา
เอาผ้าผืนนี้ใช่ไหมมัดแล้วลากใช่ไหมเอา
อ๋อ
นี่นี่นี่เคสที่ล่าสุด
แล้วหนักแล้วยกไง ไม่หนักใช่ไหมขนาดนี้ยกไหว ถ้า
ใหญ่
ส่วนใหญ่จะเลือกเซฟขนาดไหน
ก็สองคนยกได้
อืม
นะแล้วก็ไปงัดที่บ้านนะแต่วิธีงัดก็ไม่อยากจะนำเสนอ
แล้วแบกขึ้นมอเตอร์ไซค์เลย
ครับได้ได้ครับ
นะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอาบ้าง ไอ้ที่เคย
เอาผ้าห่มห่อนะฮะ
สำหรับอยากจะฝากไอ้ ทางประชาชนหรือว่า ชาวบ้านเนี่ยก็คือว่าบางทีเนี่ยพวกนี้ก็
อ่ะ
เงินดอลลาร์ไปไว้ไหนอะครับ
โอ้ย ไอ้เงินสดนี่ประมาณเท่าไหร่
ขายขายเหมือนกันเหรอ ขาย
แปดหมื่นเงินสดประมาณแปดหมื่นแล้วก็ทรัพย์
ไม่ไม่ขายเงินดอลลาร์ ยี่สิบห้าบาท
ดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่
บาทเอาได้ขายดอลลาร์ยี่สิบห้าบาท
รวมแล้ว
ตามดอลลาร์เลยใช่ไหม
นี่เหตุเกิดเมื่อไหร่
ยี่สิบเอ็ดมีนา
ยี่สิบเอ็ดมีนา
เราทำงานได้เร็วมากครับก็คือทำงานแล้วขอตามชื่อนี้จับคนร้ายได้